ผักบุ้งชายคลองที่มาร้องละเพลงเศร้าผักบุ้ง ดอกเอ่ยเจิดจ้าจะรุงกระจายฟุ้งจิตใจ งามสดสวยและด้วยธรรมชาติ สังคมและอาจด้อยบทบาทใส่สะอาด
เรียนพอรพสตค่ะดิฉันจุลีรองประธานอสม หมู่หมู่หมู่หกค่ะ ก็รายงานผลการทำหน้าที่อสมประจำเดือนนี้ซึ่งอสมก็ได้ทำการ ฆ่าฆ่าลูกน้ำตายไปทั้งสิ้น หน่วยสิบร้อย สี่สี่หมื่นตัวค่ะแต่ก็มีเอ่อยุงลายเล็ดลอดไปเป็น ไปเป็น นกนกบินหลาห้าสิบเจ็ดตัวค่ะ ในส่วนของอาการผู้สูงอายุก็ก็มียายวอก ยายวอกมาอีวินอีวินยายวอกไหมใช่ค่ะยายวอกเป็นเป็นขนหนอนเดือนนี้ทางแพทย์ก็ได้ทำการรักษาโดยคุณหมอ ชื่อว่าน้าหลวงเพิ่ม น้าหลวงเพิ่มใช่ไหมน้าหลวงเพิ่มน้าหลวงเพิ่มเป็นหมอบ้านให้แกเคี้ยวหมากและก็พ่นกับเหล้าขาว อาการยายวกล่าสุดก็ได้ ได้ตัดขาไปหนึ่งหนึ่งข้างอีวินข้างหนึ่งหวะซ่องข้างวะ ข้างหนึ่งนะหนึ่งหนึ่งข้างค่ะอาการดีขึ้นขึ้นตามลำดับส่วนผู้สูงอายุคนที่สองก็คือตาคล้าว ตาคล้าวเกิดอุบัติเหตุกินปลาหมอก้างติดอยู่ที่คอกินทั้งตัวทั้งตัวใช่ไหมอีวินกินทั้งเป็นค่ะ เออเอ้ย งูสิงไหมเหรองูสิงว่าปลาหมอวะ ปลาปลาหมอค่ะแต่ก็ให้นายแข้งซึ่งนายแข้งเป็นคนที่เกิดเอาตีนออกตักน้ำให้กินปรากฏว่า ปลาหมอหลุด ใช่ค่ะผอ.หลุดลงไปในพุงแต่ว่าหมอลงความเห็นว่าให้เลี้ยงไว้ก่อนจนกว่าจะโตแล้วผ่าออกมาแกงส้ม น่าลืมแกงส้มเข้าคันเนื้อว่าหรอกอเขาคันค่ะผอ.เขาคันค่ะซึ่งอาการของคนสวบทั่วไปในหมู่บ้าน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีความเครียดความดันสูงเนื่องจากมีเรื่องของของเอ่อค่าติดกองทุนหมู่บ้านและก็กองทุนละล้านรวมถึงค่าค่าเบอร์ค่าเบอร์กันเนอะน่าเริ่มติดค่าเบอร์ตึงกันไหมมีค่าเบอร์นะเริ่มโอ้ยค่าเบอร์ด้วยค่ะ แล้วก็แต่คนส่วนใหญ่ก็จะให้เต้นแอโรบิกเพื่อคลายเครียดส่วนผู้ชนะเลิศแอโรบิกประจำเดือนนี้ได้แก่นางตุ้งแคว ตุ้งแควอ่านชื่อว่าเบื่อตุ้งแคววดใช่ไหมอีวินตุ้งแคววดไหมตุ้งแกวดตุ้งแกวดค่ะ เอ็นอสมใหม่เจ้าของตุ้งแกวดซาลอนชนะเลิศค่ะก็ประมาณนี้เดือนนี้ค่ะ